ผาตากเสื้อ อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย 18 ตุลาคม 2567 18 ตุลาคม 2567 วัดผาตากเสื้อ แต่เช้าเลย นั่นแหละ ภูชี้ฟ้า เนี่ยทะเลหมอกแบบเนี้ย ริมแม่น้ำโขงเหมือนกัน จังหวัดเชียงราย
จ้า ที่นี่เดี๋ยวทางจังหวัดเขาจะเริ่มมาปรับปรุงใหม่นะคะ เปลี่ยนแปลงสกายวอล์กใหม่
ทำไมอ่ะ
ก็ถึงเวลาแล้วค่ะ เพราะว่ากระจกอะไรก็ต้องเปลี่ยนใหม่หมดค่ะ
อ๋อ มันเสื่อมเหรอ
เปลี่ยนทำเลต่างๆด้วย เพราะว่าเขาเปิดมานานแล้วแห่งแรกของประเทศไทย
วัดผาตากเสื้อ นี่ดูวิวนี่วิวหลักล้าน ริมแม่น้ำโขงนะ ทะเลหมอกจางไปเรื่อยๆ ลมมันพัดไป นี่เรือประมงวิ่ง ในแม่น้ำโขง สุดเขตขอบสยาม ที่วัดท่าแขกอำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย วันที่ 18 ตุลาคม 2567 ดวงอาทิตย์ แดดร้อนจากเลย <laughs> แดดร้อนจากเลยนะ นี่มีนักเรียนประจำด้วย โรงเรียนกินนอนเขาบอก มีอาหารกินฟรีด้วย ที่วัดท่าแขกนะ นี่มีไอ้นี่ด้วย รักเลยเชียงคาน ริมฝั่งโขงณวัดท่าแขก รักเลยเชียงคาน ริมฝั่งโขงณวัดท่าแขกนี่ เห็นยัง นี่ 3 ทุ่ม 45วันที่ 19 ตุลา 2567 21:45 จากเชียงคาน 7:30มาถึงสุวิทย์หัวปลาหม้อไฟมหาบัณฑิต หัวปลากระพงนะ วิภาวดีรังสิตใกล้ซอย 20 โอ้ยวิ่งมากี่ชั่วโมงวะเนี่ย ข้าวเปล่ามาแล้ว ร้านเนี้ยกำเนิดจากแท็กซี่นะ เมื่อก่อนขายแท็กซี่ เดี๋ยวนี้ขายต่างชาติแล้ว <laughs> นี่เดี๋ยวนี้มีอาหารทะเลเพียบ สุวิทย์ หัวปลามหาบัณฑิต ถนนวิภาวดีรังสิต วิ่งรถจากเชียงคานมากินดันนี่ โอ้ย หมดแรงแล้ว
นอนหลับตายแล้วมั้ง
มึน
อะไรวะที่เราซื้อมาของคาวเราไม่มีเลยนะ มีอันนั้นอันเดียวนะ